สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผิวสวยสุขภาพดีบายบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรเน้นบำรุงรากผมนะเพื่อนรวมไปถึงจะกระตุ้น รูขุมขนทำให้ผมที่เกิดใหม่ยาวเร็วขึ้นเป็นสองเท่าด้วยนะคะเพื่อนสูตรนี้ก็ง่ายๆค่ะ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะเพื่อนแล้วสูตรนี้เขาก็จะไปเพิ่มความเงางามหรือว่าเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับเส้นผมของเราได้ดีนะคะ ใครที่เป็นรังแคหรือว่าความคันนั้นก็จะหายไปด้วยนะคะเพื่อนทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ เราถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมีผมที่สวยงามนะคะเพื่อนๆจากผมที่ชี้ฟู ผมที่ชี้ฟูนั้นก็จะหายไปแล้วก็จะกลับมามีน้ำหนักแล้วก็แถมเงางามด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็คือไข่ไก่หนึ่งใบนะคะ ไข่ไก่นี้ก็อุดมไปด้วยโปรตีน ซัลเฟต สังกะสีเหล็ก ซิลิเนียม และฟอสฟอรัสนะคะ เพื่อสารอาหารเหล่านี้ล่ะค่ะจะช่วยเร่งการเจการเจริญเติบโตให้กับเส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงเส้นผมของเรานุ่มชุ่มชื้นด้วยนะคะ เพื่อนช่วย บำรุงหนังศีรษะและรูขุมขนของเราได้ดีนะคะเพื่อน แล้วเขาก็ยังช่วยลดอาการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีมากๆนะคะ ใครที่มีผมชี้ฟูหรือว่าผมลีบแบนสามารถใช้สูตรนี้ไปหมักได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นน้ำมันมะกอกนะคะเพื่อน น้ำมันมะกอกนี้ก็จะช่วยซ่อมแซมการไหลเวียนของโลหิตนะคะเพื่อน แล้วก็บำรุงรูขุมขนด้วยสารอาหารและไขมันต่างๆนะคะ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ช่วยป้องกันผมหยาบกระด้างหรือว่าผมที่แห้งกร้านไม่มีน้ำหนักกลับมา มีน้ำหนักแล้วก็สุขภาพดีนะคะ ใส่ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราก็จะเพิ่มนมสดเข้าไปด้วยนะคะเพื่อนนมสดนี้ก็จะอุดมไปด้วยโปรตีนและ ช่วยเสริมสร้างเส้นผมให้แข็งแรงนะคะทำให้ผมของเรานุ่มไม่ชี้ฟูนะคะ แล้วก็เรียบตรงอีกด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่หมดเลยก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นกาแฟของเรานะคะเพื่อนกาแฟที่ซื้อมาแล้วก็บีก็บดให้ละเอียดแล้วนะคะกาแฟไม่มีน้ำตาลนะคะ กาแฟนี้ก็จะช่วยกระตุ้นรูขุมขนนะคะเพื่อนแล้วก็กระตุ้น ผมที่เกิดใหม่นะคะ ให้กับ ยาวเร็วขึ้นเป็นสองเท่านะคะเพื่อนแล้วก็ ช่วยบำรุงเส้นผมที่หยาบกระด้างผมที่ไม่มีน้ำหนักนะคะเพื่อนกลับมามีน้ำหนักแล้วก็สุขภาพดีนะคะกาแฟของเขานี้ก็จะมีคาเฟอีนนะคะเพื่อนๆคาเฟอีนนี่แหละค่ะที่จะไปช่วยกระตุ้นรากผมหรือว่ารูขุมขนทำให้เส้นผมของเรายาวเร็วนั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋า บีก็จะใส่ไปประมาณหนึ่ง ช้อนครึ่งก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วแต่ปริมาณผงของเราเลยนะคะ แค่นี้เลยนะคะเพื่อนแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเราก็นำไปหมักได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้น้ำหมักของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนสูตรนี้ไม่จำเป็นต้องไป สระผมนะคะเพื่อนเราสามารถพรมลงไปเลยหรือว่า หมักลงไปได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ สูตรนี้ก็ง่ายๆอย่างที่เคยนะคะเดี๋ยวบีขออนุญาตทำให้ดูก่อนนะคะเพื่อน เราสามารถ จุ่มลงไปได้เลยนะคะ จุ่มลงไปได้เลย แล้วก็ใส่ใส่ให้ทั่วหนังศีรษะของเราเท่านั้นเองนะคะเพื่อนดึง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  ที่เอ่อดึงดึงเขาหน่อยนะคะดึงผมเขาเราหน่อยเพื่อ ให้น้ำหมักของเรา เข้าไปในเส้นผมได้ดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆนี่ใส่ตั้งแต่โคลนจดปลายนะคะเดี๋ยวบีเห็นไหม <laughs> ถ้าไม่เห็นขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่ตั้งแต่โคลนจดปลายแบบนี้บ้านๆของเราแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า หอมกาแฟมากๆเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นไข่ไม่มีกลิ่นคาวไข่นะคะเพื่อนหอมกาแฟค่ะหอมกาแฟมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยไม่ไม่คาวไข่เลยค่ะไม่มีกลิ่นคาวไข่นะคะหอมกาแฟค่ะ เนาะ หลังจากที่เราชโลมจนทั่วบนหนังศีรษะดีแล้วนะคะเพื่อนแล้วเราก็เก็บผมขึ้นหนีบคลิปนะคะเพื่อนแล้วก็คลุมด้วยหมวกอาบน้ำอีกทีนึงปล่อยทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะอย่างน้อยให้ได้สามสิบนาทีนะคะเพื่อนๆจ๋าหลังจากนั้นเราก็ไปล้างทำความสะอาดออกแล้วก็สระผมด้วยแชมพูอ่อนๆนะคะเพื่อนสูตรนี้ก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับเส้นผมหรือว่าเร่งผมยาวได้ดีนะคะพร้อมกับบำรุงเส้นผมที่แห้งเสียหยาบกระด้างกลับมามีผิว กลับมามี สุขภาพผมที่ดีนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ก็สามารถใช้ได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์เช่นกันนะคะเพื่อนผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ สูตรเราเป็นสูตร ดี ไอ วาย นะคะไม่มีสารเคมีนะคะเพื่อนเราจะจำเป็นต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ คิดบีคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะบีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะคลิปนี้ขอลาตัวไปแล้วนะคะบ๊ายบาย